อยากรู้จริงนะ ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร มาทำให้น้องร้องไห้ คือยามหัวใจพี่อายแท้นอ สวัสดีครับพี่น้องอ่ะ บ้าอยู่ผู้เดียวครับมื้อนี้ครับก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งก้อยกรูพี่น้องครับนี่ครับก้อยกุ้งก้อยกุ้งพี่น้องนะครับ เอ่อก้อยกุ้ง ซื้อกุ้งมาเพิ่นมาเศร้าหนึ่งนะครับเศร้าหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะครับผมอ่ะ นะครับผมเศร้าหนึ่งกับยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็เศร้าหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับผม กุ้งสดสดนะครับพี่น้อง กุ้งสดสดวิถีอีสานก้อยกุ้งกับมีอย่างเนี้ย นะครับแต่ละคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกันเนาะครับอ่านะครับนี่คือสูตรของผมเอง พี่น้องทำได้ไหล นะครับ สูตรผมพี่น้องกับมีนะครับ มีหอมนี่ครับมีหอมมีผักสะระแหน่ นะครับมีหอมมีสะระแหน่พี่น้อง ตะไคร่นะครับตะไคร่เป็นยาพี่น้องเป็นยานะครับตะไคร่นะครับ ซอยหรือว่าหั่นครับเป็นต้นโคโลเคเล เป็นว่าดับกินดับข้าว นะครับกินใส่อาหารแล้วก็ท้องไม่เสียนะครับผม สมอาหารกินนะครับท้องบ่เสียพี่น้องเห็นว่าพี่น้องมันตำกล้วยตำต่างๆหมกปีหมกกล้วยนะครับผมอ่า หมกปีหมกกล้วยต่างๆ นะครับพี่น้องโอ้ครับมินพ่อเขาครับผม นี่นะครับผมอ่า หมกปีหมกกล้วยต่างๆพี่น้อง ตะไคร่นะครับเป็นยา นี่ผม นี่นะครับ ซอย ใส่ ครับมีตะไคร่ นะครับผมอ่า ไปซื้อกุ้งมาพี่น้อง เอามาจะนำปลาเทพนะครับผม จะนำปลาเทพ เป็นไดกุ้งมาพี่น้องเป็นไดอู้ทั้งพี่น้องผมนะครับ ซอย ตะไคร่นะครับผมเป็นยาด้วยครับตะไคร่ตะไคร่ครับพอยิงไข่เนาะ ครับพี่น้อง ซอยใส่นี่พี่น้องผมมาซอยเดียวครับซอยตอนใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับตอนใหญ่ๆครับ นี่นะครับผม ครับ ซอยตะไคร่ใส่ กับโคโลเคเรพี่น้อง พูดแขวดีกับยำพวดพวด นะครับ อ่าก้อยกุ้ง อ่ะโอเคพี่น้อง ปึ๊บนะครับผม นะครับผม ตะไคร่นะครับผม ใส่ตะไคร่ลงไป พี่น้องตะไคร่เป็นยาเป็นยาเลือดเป็นยาร่มเป็นยาหอม นี่ครับ ก้อยกุ้งครับขาดบ่ได้ครับผม มะกรอกบักกอกพี่น้องบักกอกครับบีบบักกอกใส่นี่ครับผมบักกอกใส่นะครับ บักกอกใส่พอประมาณผมใส่ประมาณสัก สักสี่ลูกสี่หน่วยครับผม ครับผมบักกอกใส่พี่น้อง บักกอก หั่นก้อยกุ้งครับได้ใส่บักกอกพี่น้องเพราะว่ากระสุดเท่านั้นแหละครับผม มัดเท่านั้นเลยนะครับ มันว่าก้อยกุ้งใส่บักกอก ครับ บักกอกเนี่ยครับมีอยู่ มีอยู่ฤดูเดียวพี่น้องหลังจากเก็บเกี่ยวเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องแต่ช่วงหน้าฝนช่วงออกพรรษาเนาะครับจะไม่ค่อยมี แต่ทำยังไงถึงจะได้กินนานๆพี่น้องเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับไปแช่ในช่องฟรีซที่เป็นตู้เย็นที่ว่าเก็บความเย็นโดยตรงพี่น้องนะครับสามปี ก็กินได้นะครับจะแข็งออกมาครับเอามาใส่ซ้ำนะครับผมนะครับผม เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งครับเป็นก้อนๆนะครับเอามาใส่ซ้ำแช่น้ำไว้ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่าห้านาทีพี่น้องเราเอาออกนะครับบีบใส่ เป็นส้มตำตำส้มมาแล้วแต่เนาะครับผมทำได้ไหลครับผม นี่นะผม ครับใส่ประกอบพี่น้องไปแล้วครับสี่ลูกสี่หน่วยพี่น้องนี่ครับ ตัดมะนาวอยู่ครับมะนาวประมาณสัก สักครึ่งลูกนะครับหรือลูกหนึ่งก็ได้นะครับผมเออลูกหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่นะครับ วิธีการปาดมะนาวพี่น้อง ครับผม นะครับ นะครับ เอาในเอาจะน้อยพี่น้องนี่ครับผมใส่จะครึ่งกับพ่อนะครับอย่าใส่เยอะพี่น้องนะครับมะนาวนะครับผมมะนาว มะนาวตรงเต็มพี่น้องครับบีบเออน่าใช้ครับว้าพี่น้องผมนี่ครับ บีบมะนาวใส่พี่น้องหอม พี่น้องครับผม นี่ครับ มะนาวเนี่ยครับ ตัดสักครึ่งลูกก็พอนะครับผมไม่ต้องใส่หลายดอก มันแสบแล้วครับผมอ่า นี่นะครับอ่ะพี่น้องครับผมบดตะนัดผมพี่น้องผม นี่นะครับ หลังจากที่นะครับใส่มะนาวแล้วพี่น้องนี่ครับ มีผักหอมครับมีหอมมีสะระแหน่ มีหอมสะระแหน่ผักผักสะระแหน่ครับใบหอมม่นนะครับขาดอย่างเดียวพี่น้อง ขาดหอมเปรย์นะครับไม่เป็นไรครับใส่ได้เท่าที่มันมีกันแล้วกันครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ นะครับ นี่ครับผมใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไป นะครับ นี่นะครับผม เฮ้ยพี่น้องครับหอมครับผม เอออยากให้เสียเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพิ่นว่ายาอุบล <laughs> พี่น้อง ฟาดลงไปครับเบรกหนึ่ง นะครับโป้จุ่มพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวผม นี่นะครับ พี่น้อง นะครับผมอ่าครับ ขั้นตอนต่อมาพี่น้องเขียงนะครับมันมันเคี่ยงครับเอาออกไว้ซะก่อน นะครับผมมันเคียงเนาะพี่น้อง พริกพริกผงพริกป่น พี่น้องสมัยโคเมยสมัยใหม่ อยากกินบักพริกกลับไปร้านค้า จะได้ก็ขัวกลับไปร้านค้าพี่น้องสมัยโคเมยนี่ ตื่นขึ้นมาเป็นใส่เงิน พี่น้องนะครับ ใส่พริกนะครับผมใส่จากหน่อยไปหาหลายนะพี่น้องจะใส่หลายแห้งนะครับผม ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเผ็ดเกินไปนะครับใส่พอประมาณนะครับใส่พอประมาณ นะครับ หากมันเผ็ดแล้วนะครับมันเอาขึ้นยากพี่น้องอ่า มันเอาขึ้นยาก ครับถ้าใส่น้ำปลาร้าปลาแดกพี่น้องก็ใส่จากนิด พี่น้องก็ทำมือแล้วนะครับถ้ามันไม่ มันไม่มีสีสันพี่น้องนะครับ เพิ่มอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับผมนะเพราะว่า ป่นกุ้งเนี่ยว่ากินป่นกุ้งกระเทิงเผ็ดเทิงเค็มไปนะ <laughs> พี่น้องเนาะครับตาพ่อตาแม่ ครับเป็นว่ากินป่นกุ้งเทิงเผ็ดเทิงเค็มพี่น้องหันบ่เผ็ดหันบ่เค็มกับบ่แซ่บ พี่น้องเนาะครับผมนี่ ครับผม เห็นไหมครับ ครับผมเนี่ยครับมึงครับมึงพี่น้องมึง นี่นะครับอ่า ดูนะพี่น้องดู อ่า พี่น้องครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับผม น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะครับผม ใส่เกลือลงนิดหนึ่งนะครับนี่ครับผมเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะครับ ผมสิบ่ค่อยใช้น้ำปลานะครับผมพี่น้องบ่ค่อยใช้น้ำปลาเนาะครับ ก็ไม่หมายไม่ได้หมายก็ว่าน้ำปลาจะไม่ดีพี่น้องน้ำปลาก็คือน้ำปลาพี่น้องแต่ว่าสูตรไผ่สูตรมันพี่น้อง ใส่เกลือนะครับจะเป็นเกลือธรรมดาหรือว่าเกลือไอโอดีนก็ได้นะครับผมอ่า ใส่ลงไปพี่น้องใส่เกลือลงไปสักวัน นะครับอ่า กับน้ำปลาแดกกับน้ำปลาร้าสักหน่อยนะครับผมครับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าบ้านเฮาเนี่ยครับน้ำปลาร้าต้มอย่างนี้ครับผม ต้มอย่างดีนะครับเนี่ยต้มอย่างดีพี่น้อง นะครับบ่มีหนอนพี่น้องมีกระตัวไม่ใช่ครับผม แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ หยอดพอประมาณสักก่อนนะครับอย่าใส่หลายแห้งพี่น้อง ถ้าหลายแห้งมันเค็มถ้ามันเค็มแล้ว มันเอาคืนไม่ได้เพราะว่ากุ้งก็หมดแล้ว ครับผมกุ้งก็หมดแล้วเอาขึ้นมาได้ครับผมนี่ นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ก้อยกุ้งนะครับผม นี่ นี่นะครับพี่น้องมึงครับมึง นี่นะครับผม นะครับผม ซีมึงไปน้องครับ ซีมึงจะน้อยก่อน เยี่ยมพี่น้อง ยังขาดผงนัวเยอะข้าวคั่วนะครับผม คำนี้ก็แซ่บแล้วครับผมมา นี่ครับผม ขาดไม่ได้ นะครับ ผงนัว ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายครับผม นี่นะครับผม นี่คือพี่น้องครับนี่คือผงนัว <coughs> ครับผมพี่น้องครับผมใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายนะครับผงนัว เป็นวางสันเด ครับ ใส่ผงนัวครับพี่น้องนี่ครับข้าวคั่วนะครับผมข้าวคั่ว ครับเผ็ดพ่อเดียวครับบอกพริกเก็บไว้พี่น้อง เสร็จแล้วก็เก็บไว้อย่าไปว่างไว้มันสิเริ่มมันสิบ่แซ่บ มันสิรสชาติเสียนะครับห่อไว้พี่น้อง ห่อไว้เอาไว้สูงๆนะครับหมาหรือว่าสุนัขจะมามาขาบหนี พี่น้องครับนี่ครับข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว อ่า พี่น้อง <coughs> นี่ครับ พี่น้องครับข้าวคั่ว พี่น้องครับผมนี่ครับผม ข้าวคั่วสิบบาท <laughs> พี่น้อง ข้าวคั่วสิบบาทคนตัวมือเนี่ยคานหลาย พี่น้อง คานแห้งหลายบ่ตำเองเด้ ยังไปร้านค้าผู้มือนี่ นะผม ที่ข้านตำไปนะ แล้วก็ขัวมันในลาเพิ่นว่า เอาพี่ผงมันในลาเพิ่นนะพี่น้อง กูเบื่อยังแต่เสียเมียค่ายำให้ครับผมบ่ตำซื้อ เนาะครับสมัยใหม่ ครับ พี่น้องครับหอมครับหอมห่วยห่วย พี่น้องเอ้ย ตอกยาอุบลลงจากสองเบียกยังไงพี่น้อง นะครับเหือแตกเหือแตนเอ้ยเจ้าเสียบบ่เสียบเลยครับผม รอบมือแนว เป็นว่า นะครับผม พี่น้องครับผม เม็ดเสียบตัวนี้แหละครับประเทศนี้ ครับข้าวคั่วเสร็จแล้ว ก็กับข้าวคั่วมะนาวผงนัวพริกป่น นะครับประกอบ ต่างๆนะครับ อ้าว พี่น้องครับผม มา มากินด้วยกันนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าผมใส่เกลือกูเนี่ยแหละเนาะครับแต่ว่านะครับจะเป็นเช่นไรครับขออนุญาตครับผม ขออนุญาตชิมสัก สักคำเดียวครับผม เอาผม เยี่ยม นะครับเยี่ยม ครับ ทุกครับผม เพิ่มน้ำปลาร้าอีกนิดนึงพี่น้อง เรื่องแซ่บ ไม่ต้องถามถึงนะครับ พี่น้องนี่นะครับผมว่า หันหน้าใส่เทียละน้อยนะครับใส่เทียละน้อยมันเพิ่มได้พี่น้อง เออมันเพิ่มได้แต่ถ้าเราใส่เยอะนะครับผม ผมใส่น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าต้มอย่างนี้ครับผมนี่ครับเออ เดี๋ยวผมจะเพิ่มมะนาวอีกแป๊บหนึ่งพี่น้องนิดนึงเนาะครับมะนาวฮะพี่น้อง มะนาวเมื่อกี้ผมใส่ไปครึ่งลูกนะครับยังไม่พอใจครับไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรครับผม พี่น้องครับว่าเป็นไรครับว่าเป็นหยังครับผมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามะนาวครับเพราะว่าวัตถุที่ปรุงอยู่ในขณะนี้นะครับผม มีตั้งแต่นะครับ สิ่งที่กินแล้วครับท้องบ่เสีย นะครับผมท้องบ่เสีย นะครับอ่าท้องไม่เสีย ครับหมายความว่า เป็นยาทุกชนิดอ่ะ ยายหาปลาเขาลงเลยพี่น้อง พี่น้องสีหิวน้ำ นะครับ ก้อยกุ้งนะครับกินย่ำไหนกระแสบได้พี่น้อง กินย่ำกลางเว้นกินย่ำกลางคืนแซ่บปัดกูเนี่ยพี่น้องว่าแต่มียามียาอุบลบวชน้ำแห้งจางแห้ง เฮ้ย พี่น้องครับ ครับ โอ้ยนะแซ่บหลายเด้อหอมจากบ้านนะครับพี่น้อง กำมาอยากให้อัน ตักไปให้พี่น้องกินอยู่หลายๆหม่องนะครับผม นะครับ พี่น้อง นะครับผม เฮ้ยนี่ครับผมพี่น้องมึงครับมึงมึงมึงครับมึงมึง นี่ครับ นี่ครับก้อยกุ้งนะครับของแท้แน่นอนเลยนะครับกุ้งสดๆกุ้งสดๆจากลำน้ำเสียวพี่น้องเอิ้นว่ากุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอย พี่น้อง นี่แหละครับผม ซื้อมายี่สิบบาทก้อยเดียวหันไปก้อยขายอยู่ แถวพัทยาแถวหาดจอมเทียนพี่น้องโทษนะครับอยู่นี่จะมาขายได้สองพันหมดพี่น้อง
ครับผม
<laughs> นะครับผม
มามาพี่ไว้มา
อืม
เร็ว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 
เยี่ยมครับผมอ่ะพี่น้องมาครับผม ไปกินน้ำกัน ครับผม ตักกระซ้ำครับผมมาที่นี่พี่น้องนี่ครับผมนี่เนาะนะครับ นี่ครับอ่าพี่น้องครับผมเดี๋ยว อืม นี่นะครับ นี่พี่น้อง เอ้ย บักกอกพี่น้อง <coughs> ครับผม กุ้งเขาไปในบักกอกพี่น้องครับเขาไปในเปลือกบักกอกพี่น้องแซ่บใส่ครับผม นี่นะครับ เพราะว่าเบิดซ้ำนี่นะครับ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ อ่า นี่นะครับ จะเป็นอยากให้พี่น้องอยาก เอฟ ซี เนาะครับในเพจในคลิปต่างๆพี่น้องได้กินได้เห็นน้ำเนาะ พี่น้องเพิ่นว่าได้กินก้อยกุ้งเนี่ยเพิ่นก็ว่ากระสุดคู่เท่านั้นแหละครับผม หมดเท่านี้ล่ะ อ่ะพี่น้องมากินน้ำกันเนาะครับก็ขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี ทางเพจทางช่อง YouTube ทาง TikTok กันแล้วกันเด้อนะครับแต่ นะครับคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเนาะครับ ช่วยดันผมหน่อยนะครับผม นี่นะครับ ก้อยกุ้งครับ สดๆนะครับผมสดจริงๆนะครับ อ่า ลองสดครับผมอ่า อยู่ดีแมงครับผม ไปกินข้าวน้ำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ